มันเทศ อาหารธรรมดาหรือสุดยอดอาหารที่หลายคนมองข้าม เบื่ออาหารเดิมๆหรือยังลองเปลี่ยนมากินมันเทศสิ ไม่ว่าจะเป็นคนรักสุขภาพผู้สูงอายุนักกีฬาเด็ก หรือแม้แต่ผู้ป่วยเบาหวานมันเทศคือตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพ และอร่อยได้หลากหลาย มันเทศไม่ได้มีดีแค่รสชาติหวานอร่อย แต่ยังอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซี และไฟเบอร์สูงช่วยบำรุงสายตาเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และดีต่อระบบขับถ่าย สำหรับนักกีฬามันเทศเป็นแหล่งพลังงานชั้นดี ช่วยให้มีแรงออกกำลังกายได้นานขึ้น ส่วนผู้สูงอายุไฟเบอร์ในมันเทศช่วยลดปัญหาท้องผูก และวิตามินต่างๆ ช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรง เด็กๆก็ชอบรสชาติหวานอร่อยของมันเทศแถมยังมีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโต และสำหรับผู้ป่วยเบาหวานมันเทศมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าข้าวขาวช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีกว่า อยากลองทำเมนูมันเทศง่ายๆไหม ลองมันเทศอบน้ำผึ้งหรือมันเทศบดนมสดก็ได้ทำง่ายอร่อย และดีต่อสุขภาพแน่นอน หรือจะลองทำมันเทศทอดไร้น้ำมัน ก็อร่อยได้แบบไม่ต้องกลัวอ้วน มีสูตรมากมายให้เลือกสรรลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูสิ อย่ารอช้า เริ่มต้นเพิ่มมันเทศในมื้ออาหารของคุณตั้งแต่วันนี้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ลองซื้อมันเทศมาทำอาหารดูสิแล้ว คุณจะรู้ว่ามันเทศไม่ได้เป็นแค่อาหารธรรมดา แต่เป็นสุดยอดอาหารที่หลายคนมองข้ามไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามเราเพื่อรับสูตรอาหารและเคล็ดลับสุขภาพดีๆอีกมากมาย